สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดียามค่ำๆของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม วันนี้มานำเสนอยันม่าสามสิบเก้า แรง สอง คัน สอง รายการนะครับผม เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละปีครับผม รุ่นเดียวกันคนละปี คันนี้ คันนี้ปี ห้าเจ็ด นะครับ ปี ห้าเจ็ด สภาพสวยๆ ทั้งสองรายการนะครับผม คันนี้ปี ห้าเจ็ด คันนี้ปี ห้าเก้า ครับผม ปี ห้าเก้า คันนี้สวยๆเลย ปี ห้าเก้า หกร้อย ชั่วโมงนะครับผม ปี ห้าเจ็ด อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ สวยๆ ทั้งสองรายการครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับผม คันปี ห้าเจ็ด ครับผม อี เอฟ สามเก้าสาม ที ปี ห้าเจ็ด เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องเกียร์ดีสภาพพร้อมใช้ เครื่องเดิมๆ ไม่เขกไม่ไอน้ำไม่ดันระบบ โฟร์วิว ใช้งานได้ดีใช้งานได้ปกติ ไฮดรอลิกแจ๋วนะครับผม เกียร์ดีไม่หลุดไม่ดังครับผม ยางใช้กันยาวทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหน้าประมาณ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ยางหลังยางเดิมพร้อมรถนะครับผม มีเก็บสีกระทะล้อนะครับ กระทะล้อเก็บเพื่อความสวยงามนิดหน่อยครับผม แล้วก็ที่ยกกระบอกใบมีดนะครับ ส่วนที่เก็บสีนอกนั้นสีสันเดิมครับผม สีสันเดิมๆ หลังคาไม่แตกนะครับ ไม่แตกจนน่าเกลียดนะครับ แต่มีเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ท้าย ท้ายสวยนะครับ พี ที โอ แทบไม่เคยใช้งานนะครับผม พี ที โอ ยังคมๆอยู่เลยครับผม ครับคันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผันหลังผันหลังเป็นผัน หก ซี เอ็ม ที นะครับผม ผัน หก ซี เอ็ม ที โครงสวยใบสวยนะครับคัน อ่า ผานเก็บสีนะครับผม เก็บสีเพื่อความสวยงาม ยางหลังสวยๆ ยางหน้าสวยๆครับผม คันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า อ่า เรือนไม้เดิมแตกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเรือนไม้ใหม่ครับ จะมีแตกประมาณนี้ครับผม ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม ชั่วโมงเดิมอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง เครื่องเกียร์แจ๋วๆนะครับ เฟืองท้ายเงียบๆครับผม ปีห้าเจ็ดครับ มาดูคันต่อมาครับผม คันต่อมาคันนี้ปีห้าเก้านะครับผม ปีห้าเก้า เจ้าของเดิมแจ้งปีห้าเก้านะครับ คันนี้รอเล่มนะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ทันเห็นเอกสารหรอกครับ แต่เจ้าของแจ้งมาว่าปีห้าเก้านะครับ คันนี้สีสันเดิมๆยางเดิมพร้อมรถนะครับ คันนี้หกร้อยชั่วโมง ปากใบดัน แทบไม่เคยใช้งานนะครับผมใช้งานก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลครับผม ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโล ยางเดิมพร้อมรถครับผม ยางหน้าเป็นดันลอป ยางหลังเป็นดันลอปเหมือนกันครับผม ยางหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องไม่เสียกไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับผม สีสันเดิมๆ ห้องโดยสารสวยๆครับผม ฝากระโปรงสวยๆ หลังคามีแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ แตก ครับ แตกนิดนึง ไม่มีรั่วซึมนะครับผม พี ที โอ แทบไม่เคยใช้งานนะครับ ยังคมๆเช่นกันครับผม อันนี้สวยเลย กระทะก็สีสันเดิมๆนะครับ มีรอยถลอกบ้างนะครับผม ผานหลังเป็นผานอ่าของช่างหุยนะครับผม ช่างหุยผานโครงสวยใบสวยนะครับผม ใบสวยๆเลย เป็นผานห้าครับผม ด้านหน้าก็สวยๆ ช่วงล่างก็สวยๆเลยครับผม ระบบ โฟร์ วิว ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้หกร้อยชั่วโมง หกร้อยหกสิบแปดชั่วโมงครับผมเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกหน้าหลังขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม สภาพสวยๆพร้อมใช้ครับ ปีห้าเก้า ล้อเล่มครับผม คันนี้ล้อเล่มครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปีห้าเก้า ส่งฟรี สองร้อย กิโลครับผม ส่วนคันนี้ปีห้าเจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโลเช่นกันนะครับผม มี สอง คัน สอง รายการ ท่านใดชอบคันไหน โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ติดเส้น สองศูนย์แปดห้า นะครับ เส้นที่จะไปอุบล มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงก็โทรมานะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ